สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Memorize of Lyn อีกแล้วนะคะ วันนี้เกิดเรื่องไม่คาดคิดค่ะทุกคน เป็นเรื่องที่เครียดมากและเวลาประชันชิดมาก โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่า ก็คือว่าวันเนี้ยเป็นวันนัดฉีดวัคซีนเข็มที่สองของแม่เรา ซิโนฟาร์ม วันนี้ วันที่สองกันยายน แล้วคือเรื่องมันมีอย่างนี้ทุกคน คือว่าเรามาสตาร์ทรถ แล้วมันไม่ติด แม่เราคิวประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสาม หรือว่าสาม ประมาณสามถึงสี่โมงเนี่ยแหละทุกคน ก็คือมันไปได้ทั้งวันแหละ เราก็เตรียมตัวออกจากบ้านตั้งแต่บ่ายสอง แล้วทีเนี้ยมาสตาร์ทรถ สตาร์ทไม่ติด แต่เรื่องที่พีค พีคกว่านั้นนะทุกคน คือ คือว่ามันมีเหตุการณ์แปลกๆก่อนหน้านั้น โอเค เดี๋ยวเราจะเปิด เปิดรถก่อนนะทุกคน เราจะมานั่งเล่าในรถ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูด้วยว่าทำไม ทำไมมันถึงไม่ดีไม่ได้ คืออย่างนี้ทุกคน ปรับมุมแป๊บนึง คือเมื่อเช้าประมาณเที่ยงเที่ยง ประมาณเที่ยงเที่ยงนะ แม่ก็ทำกับข้าวอยู่ในครัว ทีนี้เจอตะขาบทุกคน เจอตะขาบผุดมาจากท่อผุดขึ้นมาเลย ตะขาบไม่เล็กไม่ใหญ่ทุกคนประมาณสองนิ้ว ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ ไม่ได้ ไม่ได้คิดจะถ่ายอะไรไว้เลย ก็คือคิดว่าจะเป็นมาถ่าย เอ่อ รีวิววัคซีนเข็มที่สองของแม่เนาะ ว่าจะ เออ จะไปถ่ายที่นู่นแหละ จะไป จะไปถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอรีวิวกันนะ ที่ ที่ ที่ถ่ายทำแบบครั้งที่แล้ว แบบเข็มแรกแบบว่าที่สถ- สถานที่ที่ฉีดเลยคือมันไปไม่ได้ทุกคนแล้วเกือบจะพลาดการฉีดวัคซีนแล้ว อ่ะ มาต่อ เมื่อกี้เล่าถึงตอนไหนนะ ตอนที่ตะขาบใช่ไหม ตะขาบประมาณสองนิ้ว สองถึงสามนิ้ว เนาะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่ว่าแม่เราเป็นคนเจอเมื่อเช้าตอนเที่ยง มันผุดขึ้นมาทุกคน ผุดขึ้นมาจากท่อซิงค์ล้างจานอะ อืมพอเกิดเหตุการณ์นั้นอะ เราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก เออ มันคงจะเป็นแบบอุบัติเหตุหรือว่าสัตว์เป็นภัยธรรมชาติ <laughs> เรียก เรียกซะยิ่งใหญ่ เป็น เป็นเรื่องแบบธรรมดาเลย เออ มันก็เกิดได้ใช่ไหมเรื่องนั้น แต่พอเราเตรียมตัวประมาณบ่ายโมง เตรียมตัวว่า เออ จะออกไปจากบ้านแล้วนะ กินข้าว ทานข้าวอะไรเรียบร้อยแล้ว ประมาณบ่ายโมง เราเตรียมตัวเสร็จแล้ว เกือบๆบ่ายสองทุกคน เรา เราจะออกจากบ้านเราหยิบ iPad แล้วเราหาปากกา iPad ไม่เจอทุกคน ทั้งๆที่เราอะวางไว้อยู่บนโซฟากับ iPad เลย แล้วเราหาหาปากกาไม่เจอ เราใช้เวลาหาอยู่ประมาณสิบ สิบห้านาทีอะทุกคนกว่าจะเจอ คือมันหายไปไหนไม่รู้ทุกคน มันเหมือน ถ้าจะพูดก็คือแบบคล้ายๆเหมือนผีบังตา เราก็คือเราก็เลยขึ้นไปบนห้องนอนแล้วเราไปตั้งสติแล้วเราค่อยลงมาอีกรอบ เออแม่ก็บอกว่าเออเจอแล้ว ตอนแรกเราหาอยู่แบบสิบนาทีอะเราหาไม่เจอ แต่ก็นั่นแหละทุกคนก็อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าอะไรก็ตาม เราก็เหนื่อยมากทุกคนแม่แม่ไปฉีดวัคซีนเกือบไม่ทัน แต่บังเอิญว่าเราอะมีเพื่อนบ้าน เราโทรหาเพื่อนบ้านแล้ว โทรหาให้เขามาดูรถ เขาก็ไม่สบายทุกคน อันนี้เป็นเหตุอีกเหตุการณ์หนึ่ง เป็นคนที่รู้จักเป็นเพื่อนบ้าน โทรให้เขามาดูรถว่าเออเป็นอะไร เพราะว่ามันก็ยังเวลาเหลือใช่ไหมทุกคนว่าเออเป็นอะไรให้มาดูให้หน่อยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ว่าให้มาดูรถ เอออาจจะเป็นเพราะแบตหรือว่าเป็นเพราะว่าน้ำมันเครื่องหรือว่าอะไรให้มาดูให้หน่อย ปรากฏว่าเมื่อวาน เมื่อวานก็คือเมื่อคืน ฝนตกหนัก แล้วเขาสุขภาพเขาอะเนาะ เออ ปวดหลังตอนเนี้ยมาไม่ได้ อืม มันก็จะเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออ ทำไมวันนี้มันซวยจังวะ มัน เราอะตั้งใจจะไปส่งแม่แล้วก็ไปรอเองอะไรอย่างงี้ แต่ก็คือพอมาเหตุการณ์เนี้ยเราก็ เราก็เสียใจทุกคนที่เราไม่ได้ไปส่งแม่ เราไม่ได้ไปรอแม่ ไม่เป็นไรทุกคนมันถือว่าเป็นอุบัติเหตุแล้วตอนเนี้ย เพื่อนบ้านเราก็คือไปส่งแม่ที่เทศบาลแหละ ไปสถานที่ฉีด แต่เขาแค่ไปส่งไงทุกคน ไปส่งแล้วก็ไม่ได้รอรับกลับ เราอะอยากไปส่งแล้วก็อยากรอรับกลับไง แต่เขาไปส่งแล้วเขาไม่ว่างติดเหตุการณ์อะไรเขาก็จะเขาก็คือไปส่งเสร็จแล้วก็กลับมา ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาโชว์ว่าทำไมรถมันไม่ติดทั้งๆที่เมื่อวานเราก็ใช้ เมื่อวานเราก็ออกไปข้างนอก ออกไปซื้อของมา มันก็ใช้ปกติ นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะ นี่ อันนี้ก็คือปกติใช่ไหม แต่มันมีจุดน่าสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือเวลาทุกคน เวลาตรงเนี้ย คือปกติอะมันจะรันตามวันเวลา คือตอนนี้ประมาณบ่ายสามแล้วทุกคน บ่ายสามแล้ว แต่ว่าเวลามันยังหยุดอยู่ที่บ่ายโมง เราก็งงว่าเอ้ย มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวช่างจะมาอยู่ ช่างจะมาดูเย็นนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราสาธิตให้ทุกคนดูว่าทำไมมันถึงไม่ติด เราอันนี้เรา เรา เราสตาร์ทแล้วนะทุกคน เนี่ยเห็นไหม มันจะมีเสียงแจ๊ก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 อย่างเงี้ย เออ เราก็เลย พอเราไป search ดูแล้วก็ คิดว่าหยุดสตาร์ทแล้วก็เดี๋ยวให้ช่างมาดูดีกว่า นะทุกคนเดี๋ยวเราปิด ปิดเครื่องก่อนนะ ก็นั่นแหละทุกคนมันก็ ถือว่าเป็นอุบิเหตุเนาะเป็นเรื่องที่เราแบบ ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้น ก็ หวังว่า รถจะซ่อมเสร็จวันนี้นะทุกคนเดี๋ยวช่างจะมาดูเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีฉีดเข็มสองไงวันนี้เป็นคิวของแม่แล้วก็พรุ่งนี้สามกันยาเป็นคิวฉีดของเรา ก็ มาเล่าประสบการณ์มาเล่าอะไรให้ทุกคนฟังแล้วแหละเพราะว่ามันมันเหนื่อยเหลือเกินทุกคนวันนี้มันเหนื่อยมากๆเลย โอเคขอไปเคลียร์อะไรแล้วก็ เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อทุกคน ใครชอบไม่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ